ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยอีกชนิดหนึ่งครับที่ทำให้พวกเราชาวเกษตรกรตลาดยางพาราบ้านแม่ทางได้มีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ครับ กลุ่มเกษตรกรของเราตั้งเมื่อ 2556 นะครับ โดยรวมกลุ่มกันตอนนี้มีสมาชิกด้วยกันทั้งสิ้น 102 รายนะครับ ทำธุรกิจยางก้อนถ้วยเป็นหลักโดยรวบรวม ให้พ่อค้ามาประมูลนะครับที่ตลาดยางพาราของเรานะครับธุรกิจอีกอันหนึ่งก็คือหาผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องมือและอุปกรณ์ของการทำยางพาราครับอย่างเช่นไฟฉายสองหน้าครับ มีดกรีดยางครับ แล้วก็ ปุ๋ย สั่งตัดนะครับสูตร 30 58 นะครับโดยรวมกันสั่ง จาก กลุ่มเครือข่ายภาคเหนือของเรานะครับ
คือจากแผนพัฒนาธุรกิจรวบรวมยางก้อนถ้วยของกลุ่มเกษตรกรตลาดยางพาราบ้านแม่ทางอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ แล้วก็จากการวิเคราะห์สวอตของกลุ่มนะคะทำให้กลุ่มได้บทสรุปคือดังต่อไปนี้นะคะทางกลุ่ม เกษตรกรตลาดยางพาราบ้านแม่ทางนะคะคือเราจะผลิตยางก้อนถ้วยที่มีคุณภาพนะคะซึ่งเป็นจุดแข็งของกลุ่มนะคะคือจะเป็นยางก้อนถ้วยที่สะอาดนะคะปราศจากสิ่งเจือปนเช่นเปลือกไม้ดินแล้วก็อื่นๆนะคะ แล้วยางที่กลุ่มเนี่ยจะเป็นยางที่มีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะเนื่องจากสมาชิกมีการหยอดกรดซึ่งเป็นกรดฟอร์มิก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งเป็นกรดที่มีการรับรองจากการยางแห่งประเทศไทยและกรมวิชาการซึ่งเป็นกฎที่มีความปลอดภัยกับตัวสมาชิกแล้วก็ต้นยางเองนะคะ คือนอกจากข้อดีทั้งสองข้อแล้วนะคะคือทางกลุ่มยังมีการบริหารจัดการที่ดีนะคะ เช่น คือไม่ว่าจะเป็นการชั่งยางนะคะคือทางคณะกรรมการกลุ่มจะมีการดำเนินงานที่ รวดเร็วนะคะถูกต้อง เป็นที่พึงพอใจของสมาชิกแล้วก็พ่อค้าค่ะ แต่ทั้งกลุ่มเราก็ยังมีจุดอ่อนนะคะหรืออุปสรรคนะคะคือสมาชิกยังไม่สามารถหยอดกรดได้ 100% นะคะ เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นภูเขาลาดชันนะคะ แล้วกับประกอบกับคือราคายางซึ่งที่ผ่านมาราคาจะไม่ดีนะคะทำให้สมาชิก ใช้จำนวนต้นในการเปิดกรีดซึ่งเป็นจำนวนมากทำให้ไม่สามารถ เดินมาหยอดกรดนะคะซึ่งทำงานรอบ2ได้นะคะเนื่องจากยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะคือทำให้เราได้รับโอกาสนะคะหลายๆอย่างจากหน่วยงานราชการนะคะคือไม่ว่าจะเป็นการยางแห่งประเทศไทยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะคือ กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ คือสหกรณ์ตรวจสอบบัญชีรวมถึงกรมพัฒนาที่ดินนะคะ รวมถึงการประกันราคายางพารานะคะ ของเกษตรกรที่ปลูกยางพาราในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์ รวมถึงคนกรีดด้วยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการประกันราคาและก็สวัสดิการต่างๆนะ
สำหรับการบริหารจัดการนะครับ บริหารจัดการโดยคณะกรรมการของเรานะครับมีด้วยกัน9คนนะครับ คือแบ่งหน้าที่กันทำจะไม่มีเจ้าหน้าที่มาจากข้างนอกครับเป็นกรรมการโดยเป็นชาวสวนด้วยกันล้วนๆเลยครับแบ่งหน้าที่กัน ดูแลนะครับ แต่ก่อนทำส้มครับก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับมาหันมาปลูกยางกันนะครับโดยคือก็ได้ผลที่น่าพอใจครับ มีกินมีใช้ครับ
ก็ทำมาหลายอาชีพแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ได้ มีกินมีใช้ก็อย่างนี่แหละ แล้วก็ได้ส่งลูกไปโรงเรียนส่ง ค่ารถค่างวดรถเดือนเดือนเดือนได้พอดีพอดีเลยเนี่ย
เนื่องจากกลุ่มเกษตรกรเราไม่สามารถกำหนดราคาเองได้นะคะ คือเราต้องใช้ราคากลาง แล้วก็ราคาของพ่อค้า ในพื้นที่ในท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ในเขตในภาคเป็นตัวกำหนดนะคะ ประกอบกับพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นภูเขา ลาดชันนะคะ นี่คือจะเป็นอุปสรรคของเกษตรกรในอาชีพยางพาราค่ะ จากการวิเคราะห์สวอตแล้วนะคะ ก็คือเราก็ทำการวิเคราะห์ กลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดนะคะ คือจะเป็น 7P นะคะ โดยมีสรุปดังต่อไปนี้นะคะ อย่างทางด้านผลิตภัณฑ์ทางกลุ่มเองนะคะ ก็คือจะพยายามทำยางก้อนถ้วยให้มีคุณภาพ 100% นะคะ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะคะ และพ่อค้านะคะ ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ย ทางกลุ่มก็จะใช้วิธีการประมูลทางโทรศัพท์นะคะ เพื่อให้ได้ราคาที่สูงที่สุดให้กับสมาชิกนะคะ จากกระบวนการนี้นะคะ ก็คือจะทำให้ทางเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรนะคะ มีการจัดตั้งรายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด ระดับเขต ระดับภาค หรือระดับประเทศ ทำให้ทางกลุ่มได้รับข่าวสารข้อมูลที่รวดเร็วจากทางเครือข่ายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของราคาณวันประมูลนะคะ ส่วนทางด้านกระบวนการการจัดการนะคะ คือทางกลุ่มเนี่ยเราจะได้รับการอุดหนุนตาชั่งดิจิตอลนะคะ1เครื่องนะคะ ซึ่งใช้ชั่งได้ประมาณ3ตันนะคะ ซึ่งจะมีความรวดเร็วถูกต้องและแม่นยำนะคะ เป็นที่ยอมรับของสมาชิกแล้วก็พ่อค้านะคะ ซึ่งเราสามารถทำเวลาให้กับพ่อค้าได้ตรงที่พ่อค้าต้องการ เพื่อให้พ่อค้าส่งยางได้ตรงกับความต้องการของโรงงานแล้วก็ทันเวลาค่ะ ส่วนขั้นตอนจำหน่ายนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น3วันด้วยกันนะคะอย่างวันแรกนะคะคือสมาชิก ต้องแจ้งปริมาณยางนะคะค่อนข้างใกล้เคียงกับจำนวนยางที่ชั่งจริงนะคะคือจากประสบการณ์ของสมาชิกเองนะคะ อาจจำนวนวันกรีดหรือดูปริมาณยางในถ้วยนะคะ แล้วส่วนที่2ก็จะเป็นการเก็บยางนะคะแล้วก็ประมูลยางซึ่งจะทำในวันเดียวกันนะคะ และวันสุดท้ายคือก็จะเป็นวันที่ขายยางนะคะคือสมาชิก ก็จะมีการชั่งยางตอนเช้านะคะคือประมาณ8โมงเช้านะคะคือพ่อค้าต้องนำรถเข้ามาที่กลุ่มเกษตรกรแล้วนะคะและหลังจากนั้นคือพ่อค้าก็จะต้องโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มนะคะคือภายในช่วงเช้าก่อนที่จะขนส่งยางออกจากตลาดนะคะ กลุ่มนะคะทางคณะกรรมการกลุ่มนะคะก็จะมีการจัดทำเอกสารสั่งจ่ายนะคะให้กับทางธนาคารคือเราจะให้ทางธนาคารเป็นผู้โอนเงินให้กับสมาชิกเป็นรายบุคคลนะคะเพื่อความถูกต้องแม่นยำนะคะแล้วก็ลดข้อผิดพลาดแล้วก็ความเสี่ยงด้านต่างๆค่ะ
นะครับเราก็ได้เข้ามาแนะนำส่งเสริมการดำเนินธุรกิจของกลุ่มเกษตรกรแห่งนี้นะครับซึ่งธุรกิจของกลุ่มแห่งนี้ก็จะมีในเรื่องของธุรกิจรวบรวมผลิตผลยางก้อนถ้วยนะครับแล้วก็ธุรกิจจัดหาปุ๋ยยาแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการกรีดยางนะครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสมาชิกซึ่งการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรนี้ก็ดำเนินงานเป็นไปได้ตามระเบียบและข้อบังคับของกลุ่มตลอดจนกฎหมายที่เกี่ยวข้องสำหรับการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและธุรกิจชุมชนนี้กลุ่มเกษตรกรก็ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาธุรกิจ แผนสามารถจัดทำเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการตลอดจนสมาชิกด้วยดี
เราดูได้จากจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ และพ่อค้าที่เข้าร่วมการประมูลกับเราที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะนั่นหมายความว่ายางของกลุ่มเป็นยางที่มีคุณภาพนะคะตรงกับความต้องการของพ่อค้าประมูลยางที่กลุ่มเราให้ในราคาที่เหมาะสมสมกับคุณภาพแล้วก็ปริมาณยางของกลุ่มเกษตรกรตลาดยางพาราบ้านแม่ทางอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะ